สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ผู้มีหัวใจดังราชสีห์เปี่ยมด้วยความเป็นผู้นำโดยธรรมชาติครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโหรชัดๆโหราศาสตร์เจ็ดช่องที่จะมาไขรหัสชีวิตของคุณผ่านดวงดาวให้คุณฟังแบบชัดๆวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับที่จะมาคุยกันถึงโครงสร้างของดาวในมุมตรีโกณ ที่อยู่ในราศีธาตุลมครับดาวสามดวงนี้ก็คือดาวอังคารนะครับดาวพฤหัสบดีแล้วก็พระราหูครับที่ส่งเสริมกันเป็นอย่างดีนะครับอย่างแบบมั่นคงมากๆในภพเรือนที่เกี่ยวกับการเข้าสังคมทั้งหมดนะครับแล้วก็เป็นเรื่องราวที่การใช้การสื่อสารเพื่อการสร้างโชคลาภและมิตรสหาย แล้วก็นำไปสู่ความสำเร็จจากคู่ครองและหุ้นส่วนได้ด้วยนะครับถือว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะสามารถประสบความสำเร็จโดยมีผู้คนคอยสนับสนุนได้อย่างแท้จริงเลยครับ ก่อนอื่นครับขอให้ข้อมูลเพื่อความมั่นใจ ช่องโหรชัดๆของเราใช้การพยากรณ์ตามการคำนวณโหราศาสตร์ไทยนิรายนะตัดอายนาสะแบบลาหิรีครับซึ่งถือว่าเป็นการคำนวณที่ให้ตำแหน่งที่ถูกต้องและก็ตรงกับตำแหน่งดาวจริงบนท้องฟ้าครับ ตรงกับข้อมูลขององค์การนาซาซึ่งจะทำให้คุณสามารถมั่นใจได้ถึงความแม่นยำในการคำนวณตำแหน่งดาวและก็วันที่ที่ดาวย้ายราศีแบบที่ถูกต้องที่สุดครับ เราเริ่มมาจากว่าในราศีธาตุลมตรงนี้นะครับกลุ่มราศีธาตุลมก็จะมีราศีมิถุนนะครับราศีกุมแล้วก็ราศีตุลนะครับตรงนี้เนี่ยเขามีดาวรออยู่สองดวงแล้วตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนั่นก็คือดาวพฤหัสบดีและราหูนะครับดาวที่เข้ามาอยู่ในราศีตุลก็คือดาวอังคารครับดาวอังคารได้เข้ามาในราศีตุลตั้งแต่วันที่สิบสามกันยายนครับและจะอยู่ไปจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ครับ ส่วนดาวพฤหัสบดีนะครับอยู่ในราศีมิถุนรออยู่ตั้งแต่สิบห้าพฤษภาคมและก็จะอยู่ถึงสิบแปดตุลานะครับอังคารเข้าสิบสามกันยาพฤหัสจะออกสิบแปดตุลาเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเวลาของการตรีโกณตรงนี้เนี่ยเรียกว่าจะอยู่ในช่วงระหว่างวันที่สิบสามกันยายนไปจนถึงสิบแปดตุลาคมนะครับส่วนพระราหูครับเขาอยู่ในราศีกุมรอมาตั้งแต่สิบแปดพฤษภาคมแล้วเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จะอยู่ตรงนี้ยาวๆไปนะครับไปจนถึงหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดังนั้นแล้วเนี่ยช่วงเวลาที่เรากำลังจะพูดถึงตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงเวลาประมาณเดือนกว่าๆก็คือสิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดไปจนถึงวันที่สิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับหนึ่งเดือนนิดๆนะครับ เรามากันที่ดาวดวงแรกครับจุดเริ่มต้นของขุมพลังนะครับก็คือดาวอังคารเลขสามในภพสหัชชะอยู่ในราศีตุลนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์แล้วเนี่ยดาวอังคารเป็นดาวที่สำคัญแล้วก็ให้คุณประโยชน์มากๆนะครับ ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนที่ดีมากๆถึงสองเรือนนะครับก็คือเรือนพันธุนะครับหมายถึงหลักฐานบ้านช่องความมั่นคงอสังหาริมทรัพย์นะฮะแล้วก็หมายถึงแม่ด้วยนอกจากนั้นแล้วอังคารก็จะหมายถึงเจ้าเรือนสุภะนะครับหมายถึงความสำเร็จความรุ่งเรืองขั้นสูงสุดก็คือหมายถึงพ่อได้ด้วยนะครับ ดังนั้นดาวอังคารที่เป็นเรียกว่าเรื่องของความสำคัญในเรื่องของชีวิตของคุณนะครับได้โคจรเข้ามาอยู่ในราศีตุลซึ่งเป็นภพสหัชชะสหัชชะแปลว่าการติดต่อสื่อสารครับการเจรจาการเดินทางระยะใกล้เพื่อนฝูงพี่น้องแล้วก็แสดงความกล้าหาญในการแสดงออกด้วยนะครับ เมื่อดาวแห่งความสำเร็จและมั่นคงนะครับพันธุสุภะของคุณเนี่ย ก็ต้องเริ่มต้นมาจากการสื่อสารการเข้าสังคมแล้วก็กล้าที่จะลงมือทำนะครับ จุดที่น่าสนใจก็คือดาวอังคารในราศีตุลตรงนี้ตำแหน่งสถานะเป็นประนะครับปรเกษตรก็คืออ่อนกำลังไม่มั่นคงตรงนี้เป็นจุดที่ไม่ค่อยดีครับหมายถึงว่าดาวที่ดีที่สุดของคุณกลับอยู่ในสภาพที่ไม่พร้อมจะใช้งานนะครับเปรียบเสมือนว่าคุณมีดาวรถสปอร์ตที่แรงแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันทำให้คุณเหยียบคันเร่งไม่ค่อยไปนะครับ แปลว่าคุณอาจจะเป็นคนเก่งเป็นคนกล้าแต่ว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยความเก่งความกล้านะครับกล้าแข็งขยันไทยอังคารเนี่ยเรียกว่าอาจจะแสดงออกมาอย่างไม่เต็มที่นะมีไอเดียต่างๆแต่ว่าไม่สามารถจะแสดงออกมาได้อย่างโดดเด่นหรืออาจจะแปลว่าคุณจะมีปัญหากับพี่น้องเพื่อนฝูงหรือว่าการพบปะพูดคุยกับผู้คนนะครับทำให้พลังแห่งความสำเร็จค่อนข้างจะโดนปิดกั้นนะครับคราวนี้เนี่ยอังคารถ้ามันอยู่ตรงนี้ดวงเดียวเนี่ยก็เรียกได้ว่าอาจจะไม่ดีจริงๆแหละนะครับเป็นประ แต่ทีนี้มันตรีโกณกับดาวพฤหัสบดีในภพที่เรียกว่าภพลาภะของชาวราศีสิงห์นะครับพลังงานที่ติดขัดของดาวอังคารเนี่ยก็จะมีทางออกที่สวยงามครับเพราะว่าพลังงานของดาวอังคารจะส่งต่อไปยังดาวพฤหัสบดีเลขห้านะครับที่สถิตอยู่ในราศีมิถุนซึ่งเป็นภพลาภะของคุณนะครับ ลาภะก็คือเรือนแห่งโชคลาภรายได้ความสำเร็จสมหวังแล้วก็เครือข่ายสังคมขนาดใหญ่นะครับ ดาวพฤหัสบดีเองเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนะครับก็คือความคิดสร้างสรรค์การลงทุนนะครับรวมถึงบุตรด้วยแล้วก็ภพมรณะนะครับก็คือเป็นเรื่องของมรดกเงินที่ไม่คาดฝันหรือความจบสิ้นการที่ดาวพฤหัสบดีนะครับมาอยู่ในภพลาภะตรงนี้ถือว่าเป็นธนโยคนะครับเป็นดวงแห่งความร่ำรวยนะบ่งบอกว่าคุณจะมีโชคลาภก้อนใหญ่จากการลงทุนความคิดสร้างสรรค์หรือมีเกณฑ์ที่จะได้มรดกนะครับมาอย่างไม่คาดคิด และที่พิเศษไปกว่านั้นนะครับก็คือการที่ดาวพฤหัสบดีมาโยกหลังนะครับอยู่ในภพลาภะเนี่ยเขาเรียกว่าได้เกณฑ์สำคัญนะครับ นั่นก็คือเกณฑ์ที่เรียกว่าสิงหเกณฑ์สิงหเกณฑ์เนี่ยไม่ได้แปลว่าเกณฑ์ของราศีสิงห์นะครับราศีไหนก็ได้ถ้ามีพฤหัสบดี อ่าอยู่ในภพลาภะนะครับหรือโยกอยู่ด้านหลังก็คือห่างสองราศีจากลัคนาเนี่ยนะครับโคจรอยู่ในภพที่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับก็จะส่งผลให้เกิดสิงหเกณฑ์นะครับมี ผลให้เกิดอำนาจคุ้มภัยนะฮะ มีอุปสรรคใดๆนะครับก็จะแคล้วคลาดจากอันตรายต่างๆนะครับหลายๆท่านก็อาจจะได้รับประโยชน์จากสิงหเกณฑ์นี้ไปแล้วเพราะว่าดาวพฤหัสบดีย้ายมาตั้งแต่นู้นนะฮะตั้งแต่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่ได้รับโชคลาภจากเพื่อนฝูงหรือสังคมแวดล้อมอย่างไม่คาดฝันนะครับแม้จะเป็นเกณฑ์ดาวจรก็จะได้เป็นสิงหเกณฑ์ที่เรียกว่าแม้จะชั่วคราวก็จะช่วยให้รอดพ้นจากอุปสรรคปัญหาความทุกข์ยากแล้วก็สามารถจะผลักดันให้คุณประสบความสำเร็จได้นะครับที่สำคัญก็คือจะนำโชคลาภมาให้นี่แหละครับเพื่อนฝูงสังคมจะคอยช่วยเหลือสนับสนุนอย่างเต็มที่ครับถือเป็นทางออกของปัญหาให้คุณได้เลยพลังที่ติดขัดจากดาวอังคารเนี่ยจะถูกปลดล็อกโดยเพื่อนและสังคมนะครับส่งพลังที่ดีมาให้ดาวอังคารนะ ในช่วงแรกคุณอาจจะแบบว่ามีพลังที่แบบค่อนข้างจะติดขัดนะแต่ว่าพอได้พลังที่เพื่อนสนับสนุนนะครับในภพลาภะสังคมสนับสนุนมีโชคลาภเข้ามาเนี่ยคนอื่นก็จะเริ่มมองเห็นความสามารถของคุณนะครับแล้วก็เป็นฝ่ายหยิบยื่นโอกาสทองมาให้คุณเป็นคนผลักดันให้คุณกล้าที่จะก้าวออกมาจนคุณได้รับโชคลาภและก็ความสำเร็จอย่างสวยงามนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับดาวอังคารตรงนี้เนี่ยมันเป็นประนะดังนั้นถ้าคุณไม่กล้านะครับมันก็จะไม่สำเร็จแต่ถ้าคุณกล้าคุณพยายามเนี่ยคนอื่นนะครับเขาก็จะช่วยเหลือสนับสนุนคุณอย่างเต็มที่นะครับ ทีนี้ไปว่ากันถึงดาวดวงสุดท้ายก็คือพระราหูนะครับก็คือเป็นภพของคู่ครองนะครับราหูเลขแปดอยู่ในภพปัตตนิเล็งลัคนาของชาวราศีสิงห์เลยนะครับ เมื่อคุณได้รับโอกาสและโชคลาภจากวงสังคมแล้วเนี่ยพลังงานสุดท้ายที่ดาวอังคารจะส่งไปนะครับอังคารกับพฤหัสเนี่ยเขาเป็น คู่สมพลกันนะครับส่วนอังคารกับราหูเนี่ยตรงนี้เป็นคู่ที่ เรียกว่าเป็นคู่ธาตุนะครับคู่ธาตุลมและอยู่ในราศีธาตุลมดาวทั้งสามดวงอยู่ในราศีธาตุลมหมดเลยตรงนี้นะครับที่เราพูดถึงเนี่ยนะฮะ ดังนั้นแล้วเนี่ยราหูซึ่งแข็งแกร่งอยู่แล้วครับเป็นเกษตรอยู่ในราศีกุมภพปัตตนิของคุณเนี่ยปัตตนิแปลว่าเรือนแห่งคู่ครองหุ้นส่วนและคู่สัญญานะครับ ราหูในดวงของคุณเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิกลับมาครองบ้านตัวเองอย่างมั่นคงที่สุดนะครับ เป็นสัญญาณว่าคู่ครองหรือหุ้นส่วนคือกุญแจดอกสุดท้ายที่จะไขไปสู่ความสำเร็จที่สมบูรณ์แบบนะครับ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้คู่ครองหรือหุ้นส่วนที่มีความสามารถไม่ธรรมดานะครับอาจจะเป็นคนต่างชาตินะครับพระราหูนะครับคนในแวดวงเทคโนโลยีหรือว่าเป็นผู้มีอิทธิพลตามประสาของพระราหูนะครับอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างทำอะไรรวดเร็วอะไรแบบนี้นะครับแต่เรียกว่าจะผลักดันให้คุณสำเร็จได้ในเวลานี้อย่างแน่นอนนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ช่วงนี้เป็นเวลาที่สำคัญนะครับเส้นทางความสำเร็จของคุณเนี่ยไม่ได้มาจากการต่อสู้เพียงลำพังนะครับเรียกว่าผู้คนรอบข้างนะฮะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงนะครับเจ้านายนะหรือว่าแม้กระทั่งหุ้นส่วนคู่ครองของคุณก็จะส่งผลที่ดีให้แก่คุณสนับสนุนให้คุณไปสู่ความสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยช่วงเวลานี้เนี่ยคุณสามารถจะใช้เครือข่ายตรงนี้ในชีวิตนะครับ อ่า เรียกว่าคอยสนับสนุนคอยผลักดันคอยยกระดับชีวิตแล้วก็การงานของคุณนะครับให้ไปสู่จุดที่เรียกว่าสูงสุดได้อย่างถาวรนะโดยเฉพาะราหูเนี่ยนะครับเขาเป็นตัวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานออนไลน์นะครับงานใต้ดินงานที่เรียกว่า ไม่ธรรมดางานที่แปลกๆนะครับ ถ้าใครที่กำลังลังเลชั่งใจว่าจะมีธุรกิจหรือทำอะไรที่เป็นออนไลน์ดีหรือไม่เนี่ยช่วงเวลานี้นะครับไปจนถึงปลายปีหน้าเนี่ยเป็นเวลาที่ราหูเล็งลัคนาคุณถามว่าราหูเล็งลัคนาเนี่ยเป็นพินทุบาทหรือเปล่าอันตรายหรือเปล่า สำหรับคนอื่นอาจจะใช่แต่สำหรับชาวราศีสิงห์เนี่ยตรงนี้ต้องบอกว่าราหูที่เป็นพินทุบาทตรงนี้มันไม่ได้ส่งผลเสียต่อคุณอย่าง ราศีอื่นเขานะครับเพราะว่าราหูเนี่ยตรงนี้อยู่ในเรือนเกษตรของตัวเองพอเป็นเกษตรปุ๊บเนี่ยความเป็นเกษตรความมั่นคงตรงนี้เนี่ยเรียกว่าช่วยสนับสนุนช่วยส่งเสริมช่วยในด้านที่ดีกับชาวราศีสิงห์มากกว่านะฮะตรงนี้ก็เป็นเวลาทองของคุณครับโดยเฉพาะช่วงที่ดาวอังคารมาตรีโกณกับพฤหัสและราหูที่เราได้กล่าวถึงในคลิปนี้ครับ ก่อนจะจากกันไปครับขอฝากคำคมนะครับจากเฮเลนเคลเลอร์นะครับกล่าวว่าตัวเราคนเดียวทำอะไรได้เพียงน้อยนิด แต่เมื่อเราร่วมมือกันเราสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้นะครับและแน่นอนครับชาวราศีสิงห์ครับคุณสามารถจะใช้เครือข่ายทางสังคมรอบๆตัวคุณนะครับช่วยกันทำให้เกิดสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้เช่นเดียวกันครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราครับโหรชัดๆโหราศาสตร์เจ็ด หากต้องการสนับสนุนช่องสามารถ ช่วยกดปุ่มขอบคุณนะครับแล้วก็อุดหนุนสินค้าต่างๆใต้คลิปได้เลยครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ